ทุกคนครับ คนที่มาดูช่องผมอะ ทำไมคุณถึงยังไม่กดไลค์หรือกดติดตามครับ คือหยุดคลิปทำไมวะเนี่ย สายตากูดำเนี่ย โอเค ผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งให้ท่านผู้ชมฟังนะฮะ ท่านผู้ชมโหวตไปเลยว่าผมอยากเล่นเกมอะไรมากที่สุด ระหว่าง Plants vs Zombies ภาค 1 Dan the Man หรือว่า AEIOU ฉบับคนแสดงที่ผมทำขึ้นมาเองนะฮะ ฉบับประหยัดใครชนะได้ตังค์ 4 สตางค์นะฮะ ใครชนะได้ตังค์ 4 ได้ตังค์ 4 บาท 56 สตางค์นะฮะ ใครอยาก ไม่ใช่สิ ก็คือนั่นแหละ เกม EIOU ที่เล่นกับครอบครัว คุณจะเลือกอะไรโหวตมาได้เลย ก็คือเกม Plants vs Zombies ภาค 1 Dan the Man แล้วก็เกม EIOU ฉบับคนแสดงที่ช็อปเราเองนะฮะ โอ้ย เกมติดลิขสิทธิ์อีกแล้ว โอเคทุกคน ผมจะปิดคลิปเพียงเท่านี้แหละ คลิปวิดีโอไม่มีอะไรละ แต่ผมจะให้ทุกคนฟังวิดีโอนี้ต่อไปนะฮะ ต่อไปเลย เสียงฟังเสียง โอเคทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะมาร้องเพลงให้ฟัง ไหนๆคลิปนี้ก็ไม่มีคนดูแล้ว คุณเป็นอะไรของคุณ ทำไมไม่มีคนดู ทำไมไม่มีคนดู คุณเป็นอะไรของคุณ ดูแลก็ไม่มาติดตามผม คุณเป็นอะไรของคุณ ผมไม่ขอบคนพวกนี้ อ้าว คุณเป็นอะไร ยูทูบเบอร์ที่ทำวิดีโอง่ายๆ แล้วบอกกดไลค์กดติดตาม ฝืนฟีดมาง่ายๆ จบวิดีโอแล้ว ไปจบ